สวัสดีครับมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์นะครับ วันนี้นะครับจะมาเรียนรู้เรื่องการสื่อสารนะครับ จะมีกิจกรรมอยู่กิจกรรมหนึ่งที่หลายๆการจัดฝึกอบรมสัมมนาเนี่ยจะเอาไปใช้กันมากเกี่ยวกับการสื่อสารหรือการส่งจดหมาย โดยวิธีการก็คือว่าให้แต่ละทีมนะครับเข้าแถวต่อๆกันไปในแนวลึกนะครับ แล้วก็คือให้หัวแถวนะครับอ่านจดหมายเมื่ออ่านจดหมายเสร็จแล้วก็คือสื่อสารไปให้คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงท้ายแถว เมื่อสื่อสารจนท้ายแถวเสร็จแล้วคนที่ท้ายแถวนะครับก็คือมา สื่อสารกับสารที่ตัวเองได้รับมาเป็นต่อเป็นต่อเป็นต่ออย่างนี้นะครับ สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ เอกสารต้นฉบับกับเอกสารที่คนสุดท้ายสื่อสารกันนะครับคนละเรื่องเลย เนื่องจากว่าในระหว่างวิธีการถ่ายทอดจากคนที่1ไปคนที่2คนที่2ไปคนที่3คนที่3ต่อไปเรื่อยๆครับ มีการจับใจความของแต่ละบุคคลนะครับเทคนิคจะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะของการจับใจความหรือ keyword แต่ละเรื่องแต่ละอย่างเนี่ยแต่ละคนก็จะเอาแต่ในมุมมองของตัวเองคิดว่ามันน่าจะเป็นคิดว่ามันใช่ก็จะจับแต่สิ่งนั้นๆนะครับแล้วก็สื่อสารต่อให้กับคนอื่น กิจกรรมเนี่ยครับจะสร้างความสนุกสนานจะสร้างความเฮฮาจะสร้างความบันเทิงและจะสร้างเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรม ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ได้มาก็คือว่า ทุกคนจะ รู้สึกว่า สนุกกับเกมนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เกมนี้ไปอยู่ในชีวิตจริงครับ มันคนละเรื่องกันเลย สำหรับคนนะครับชอบตัดสินคนอื่นด้วยการฟัง แค่ด้านใดด้านหนึ่งจากคนอื่นที่อยากจะเล่าให้เราฟัง แล้วก็ไปตัดสินคนนู้นคนนี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเป็นการลงโทษเขาไปแล้วโดยที่หลายๆคนนะครับตกเป็นผู้ต้องหา โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยก็มี เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการหลายๆอย่างนะครับการที่เราจะเลือกตัดสินใครตัดสินอะไรบางอย่างเราอาจจะต้องใช้ข้อมูลรอบด้านมากขึ้นกว่าที่เราเคยใช้อยู่ปัจจุบัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่า มันอาจจะทำให้การตัดสินใจอะไรของเราเนี่ยผิดพลาด และเมื่อผิดพลาดแล้วเนี่ยความรู้สึกที่มันเสียไปโอกาสที่มันเสียไปมันจะถูกเรียกกลับคืนมาได้อย่างยากลำบากเพราะฉะนั้นนะครับก็ถึงฝากผู้นำทุกคนนะครับเวลาเราจะตัดสินอะไรไปวิเคราะห์อะไรไป ควรจะใช้ข้อมูลรอบด้านหรือวิธีที่เราสัมผัสลึกมากกว่าสิ่งที่เราเคยสัมผัสอยู่ปกติมันจะทำให้บริบทรอบข้างนะครับมันไม่เสียเมื่อมันไม่เสียแล้วทุกคนก็จะมี จิตใจ มีพลังในการทำงานมีในการขับเคลื่อนทำให้องค์กรของเราเนี่ยไปข้างหน้าได้อย่างยอดเยี่ยม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับจากผมนะครับธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ